รอบดึกผู้ชมปริศนา มึงเคยได้ยินเรื่อง 'ผีจ้างหนัง' ที่คำชะโนดใช่ไหม แต่นั่นมันแค่ตำนาน เรื่องที่กูจะเล่าเนี่ย เกิดขึ้นจริงกับ 'ลุงเพิ่ม' คนฉายหนังกลางแปลงแถวบ้านกู แกรับงานไปฉายหนังแก้บนในหมู่บ้านลึกลับแถบชายแดน คนจ้างเป็นผู้ชายใส่ชุดขาว หน้าซีดๆ ให้ค่าจ้างแพงกว่าปกติ 3 เท่า แต่มีข้อแม้เดียวคือ ให้ฉายตอนตี 1 ถึงตี 4 และห้ามฉายหนังตลก ลุงเพิ่มแกก็ไปตามนัด สถานที่ฉายเป็นลานกว้างกลางป่าไผ่ บรรยากาศวังเวงสุดๆ แกตั้งจอเสร็จก็นั่งรอเวลา พอเข็มนาฬิกาชี้เลข 1 เป๊ะ จู่ๆ ก็มีลมพัดแรง วูบ กลิ่นธูปคละคลุ้งไปทั่ว แล้วคนดูก็เริ่มเดินเข้ามา พวกเขาเดินออกมาจากความมืดรอบทิศทางเป็นร้อยๆ คน แต่ที่แปลกคือ ไม่มีเสียงเดินเลยสักแอะ และทุกคนแต่งตัวด้วยชุดโบราณ บ้างก็นุ่งโจงกระเบน บ้างก็ใส่ชุดชาวบ้านเก่าๆ สีมอๆ พวกเขาเดินมานั่งเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ นั่งนิ่ง หลังตรง ไม่คุยกัน ไม่ขยับตัว เหมือนหุ่นปั้น ลุงเพิ่มเริ่มฉายหนังแอคชั่นยิงกันสนั่นจอ ปั้ง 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 พระเอกระเบิดภูเขาเผากระท่อม ปกติคนดูต้องฮือฮา ต้องปรบมือ แต่นี่เงียบกริบ ทุกสายตาจ้องเขม็งไปที่จอ ไม่มีใครกระพริบตา ลุงเพิ่มเริ่มใจคอไม่ดี แกปวดฉี่ เลยแอบเดินไปหลังรถฉายหนัง จังหวะที่แกส่องไฟฉายไปทางคนดูแบบผ่านๆ แสงไฟมันไปกระทบกับแถวหลังสุด แกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอุ้มลูกอยู่ แต่หัวของเธอห้อยตกลงมาที่อก ส่วนลูกในอ้อมแขนตัวเขียวคล้ำและไม่มีตา ลุงเพิ่มมือสั่น รีบกวาดไฟฉายไปดูคนอื่นๆ คนข้างๆ หน้าเละเหมือนโดนรถทับ อีกคนไส้ไหลกองอยู่บนตัก และแถวหน้าสุด ผู้ชายชุดขาวคนจ้าง นั่งแสยะยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงหู แล้วค่อยๆ หันคอมามองลุงเพิ่มช้าๆ หนังสนุกดีนะ มึงอยากมานั่งดูด้วยกันไหม ลุงเพิ่มร้องจ๊าก ทิ้งเครื่องฉายทิ้งรถ วิ่งป่าราบแบบไม่คิดชีวิต แกวิ่งจนไปสลบอยู่ที่ศาลาริมทาง เช้ามาชาวบ้านมาเจอ แกเล่าให้ฟัง แล้วพาไปดูจุดที่ฉายหนัง ลานกว้างกลางป่าไผ่ที่แกไปตั้งจอ มันคือป่าช้าเก่าที่มีหลุมศพเรียงรายนับร้อยหลุม รอยล้อรถของแกจอดทับอยู่บนกองฟอนเผาศพพอดี และเงินค่าจ้างที่แกรับมา พอล้วงออกมาดู มันกลายเป็นเศษใบไม้แห้ง และกระดาษเงินกระดาษทองที่ใช้เผาให้คนตาย